อ่ะแล้วเราก็ ถอดไส้กรองกัน ค่อยๆหมุนมันจะหนืดมากนะครับ จริงๆตรงนี้ก็จะมีน้ำมันส่วนหนึ่ง ที่จะ หยดออกมา พอสมควรนะครับเดี๋ยวเราควรหาผ้ารองก่อน อ่ะก็ได้ผ้าขี้ริ้วผืนงามมาครับมี ระวงระบาย สวยงามลูกไม้นะครับ ก็คือสำหรับรองรับน้ำมันที่มันจะ ออกมาจากไส้กรองนะครับ ออกแล้วนะครับ อ่า นี่คือ ออกมาแล้วครับ ก็ แอบเห็นนะครับมี น้ำมันเครื่องอยู่บ้าง นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเช็ดออก หลังจาก น้ำมันเครื่องได้ไหลออกมาหมดแล้วนะครับ ก็ถึงกระบวนการจะต้อง ใส่กรองน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็เป็นของ Harley Super Premium Chrome Oil Filter อ่าสีโครมสวยงาม อ๋อมีให้เขียนสวิตช์ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเขียน นี่คือสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ จะมีบานชิวอยู่ด้วยตรงนี้ฮาร์ลีย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดรูสำหรับการโฟลว์น้ำมันเครื่องครับข้างในก็เป็น ฟิลเตอร์นะครับก็จะเป็นน่าจะเป็น พวกเซลลูโลสอะไรพวกนี้ เป็นตัวกรอง ผ้ากรองเอ่อกระดาษกรองข้างในนะครับ เราไม่ทราบเหมือนกันโอเค ก่อนที่จะทำการ ติดตั้งตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ทำการ หล่อลื่น ให้ความชุ่มฉ่ำกับยาง โอริงรอบๆนี้ก่อนนะครับแล้วก็บางส่วนผมจะใส่ไว้ใน ช่องที่เป็นรูกรองน้ำมันตรงนี้เพื่อให้น้ำมันบางส่วนได้ไหลซึมเข้าไปในตัว ใจผ้ากรองนะครับ นะครับก็ ลมน้ำมันเครื่อง ใหม่นะครับไอ้ที่เราถ่ายไปแล้วไม่ได้ใช้นะครับ นี่ใหม่ บางส่วนผมใส่ไว้ในนี้ ครับ จากนั้นก็เอาไปติดตั้ง ที่เดิมนะครับ เราก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดรอบสุดท้ายลองนะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัส สะอาดที่สุดนะครับ จากนั้นก็ ใส่เข้าไป เราก็หมุนเข้าไปนะครับ ตามเกลียว ใช้มือเปล่าหมุนเข้าไปให้แน่น อย่าหมุนให้แน่นนะครับ เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือนะฮะก็ใช้ มือเปล่าเนี่ยครับหมุนให้แน่น มันลื่นหน่อยเช็ดตรงนี้